สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยผมอยู่กับผม MTB Gamer ครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Overcooked ภาคที่หนึ่งครับผมเนาะผมมีข่าวสารมาแจ้งเกี่ยวกับช่องของผมด้วยครับว่า ผมได้อาจจะ live stream นะครับณที่เพจ MTB Gamer Live นั้นผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วครับติดตามเวลาทุกๆวันศุกร์ครับผมสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับนะเวลาเลิกผมไม่สามารถบอกได้ครับเพราะว่ายังบอกเวลาเลิกที่แท้จริงไม่ได้ครับผมสองอ่าช่อง YouTube ของผมตอนนี้เนี่ยผมก็จะทำการลงคลิปเป็นช่วงเวลาแล้วครับนั่นก็คือทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงคุณจะได้ดูคลิปของผมอย่างแน่นอนครับนะโอเคนะไปเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่าอ๋อโอเคอย่างนึงผมซื้อนี่เกมนี่เกมแท้แล้วนะจากใครไปเกมผมไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครใครเข้ามาเล่นก่อนเฮ้ย confirm ไปเลยเอาเชฟคนนี้แหละไม่ต้องเลือกเยอะ ผมไม่ได้เล่นใน Xbox หรือว่า PlayStation นะครับนะผมเล่นใน พี ซี ครับผมเป็นโน้ตบุ๊กผมเองนะใช้เป็นระบุเป็นปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับนะเหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องครับผม คือต้องบอกนะครับว่าเดี๋ยวผมพักเกมก่อนผมบอกก่อนนะครับว่าผมอัดคลิปนี้เนี่ยรอบที่ห้าแล้วครับนะผมอัดไปหลายรอบแล้วครับนะเกิดปัญหาบ้างครับเดี๋ยวนู่นนี่กันผมก็เลยจะไม่พูดถึงเนื้อเรื่องนะครับนะผม แปลภาษาอังกฤษไม่เก่งเดี๋ยวด้วยนะแปลได้แต่แปลไม่ได้ทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ผมอัดมาหลายรอบแล้วมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ อัดไปแบบได้ได้ครึ่งนึงแล้วประมาณครึ่งเกมแล้วแหละกำลังจะเข้าสู่โหมดแบบทีละดาบปุ๊บมีจังหวะมาขัดผมก็กดพอไม่ทันมันก็มีเสียงดังผมก็กลัวคนดูคนดูรำคาญนะครับนะ ให้ฟังแค่เสียงพัดลมคอมเออแล้วพวกผมกับพัดลมที่ผมเป่าหลังผมก็พอเนาะ <laughs> แต่เราเลิกกันเลย ครับมัน มันจะเรื่องก็ประมาณว่าเหมือนจะโลกอะไรกำลังจะสูญสลายครับผมแล้วก็มีราชาหัวหอมกับน้องหมานะครับนะยืนรอผมจะข้ามเรื่องเรื่องผมกด spacebar ข้ามเรื่องไปเลย กดเบาดีกว่าแป้นพิมพ์ของผมตอนนี้เสียอยู่นะครับนะเดี๋ยวเราสั่งแป้นพิมพ์ใหม่อยู่เอ้ยคีย์บอร์ดใหม่นะเป็นแป้นพิมพ์หน่อยเรียกคีย์บอร์ดใหม่ โอเคมาทำอาหารให้คนคนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่อย่างในในพาสต้าผมอยากรู้เขาเรียกอะไรครับใครรู้เขาไม่บอกนะ ที่มันอยู่บนพาสต้าเหมือนกับมันเป็นเนื้อหรือเปล่า โอเค ผมเล่นมาแล้วแล้วผมเข้าใจแล้วมาผมว่าตั้งมือยังไงอุ้ย แป๊บนึงนะครับจัดสายอะไรก่อน โอเค หมับเข้าให้ มาแยกสายสองมือพร้อมกันปึ๊บ แล้วค่อยจะใช้ อ่ามือซ้ายจับคีย์บอร์ดเท่าไหร่ กด shift เฮ้ยเฮ้ย ไม่ชิดโอเค เราฝึกดีกว่าจะได้มีสมาธิเพิ่มมากขึ้นปึ๊บ กด shift spacebar วางอ๋อ อ่ากด shift spacebar อ๋อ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  ปึ๊บปึ๊บกด spacebar ปึ๊บกด spacebar อีกทีนึง spacebar วางโอเค แล้วอ๋อทำเมนูอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ยเวลาเริ่มแล้วไม่บอกละ ปึ๊บผมใช้มือข้างเดียวผมว่าน่าจะน่าจะสบายกว่านะ spacebar control shift อันนี้ปึ๊บ ผมใช้ข้างเดียวผมว่าผมว่าผมสะดวกกว่า spacebar control shift ปึ๊บ ผมต้องท่องหน่อยนะเพราะผมก็จำยากอยู่นะ shift spacebar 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 โอ้ ฟึบฟึบ spacebar shift อ๋อ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ ข้างเดียวผมถนัดกว่าครับผมไปแค่ข้างซ้ายนะ อืม control shift ฟึบ spacebar แล้วก็ spacebar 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 ฟึบ spacebar control shift spacebar โอเคขอขอต้องท่องก่อนนะผมผมผมเล่นมายังไม่ได้เยอะมากครับ spacebar เอ้ย control shift ฟึบฟึบอ่าโอเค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 น่าจะจานสุดท้ายแล้วหรือเปล่า ไม่ทันครับผม ไม่เร็วเลย ไม่สามารถ ไปไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เราข้ามไปก่อนนะโอเค let's go ขออนุญาตนะครับผมขอดูก่อนผมอัดคลิปหรือยังผมไม่อยากจะเสียรอบไปมากกว่านี้ละ โอเค เดี๋ยวข้ามไปแล้วในเรื่องผมดูมาเยอะละ เบื่อนะจะเข้าในเรื่องหลักไปเลย โมฮีแล้วก็ฟึบ ฟึบโอเคไป ผมเล่นมือข้างมันอาจจะแบบเออไม่ฝึกดีกว่าผมฝึกดีกว่ามือซ้ายจับเดินหน้าถอยหลังให้ได้แล้วก็มือขวาใช้เป็น spacebar shift control นะครับนะอ่ะ ผมไปกด shift เรียบร้อยเลย โอเค เอาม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 าเอ้า โอเค เอาเดี๋ยวใช้ข้างนี้เดินดีกว่าขับรถขับรถบึ้นบึ้นบึ้นฟึบนี่โอ้โหดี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 อือหือหนึ่งทีไปหนึ่งทีไป ฟึบโอเค spacebar spacebar อ๋อ double spacebar อ๋อเล่นเล่นกับเพื่อนได้ใช่ไหมโอเค เออเราเชฟคนนี้กันดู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 แบบดูเก๋าอะดูเก๋าเกมอะเอออยู่คล้ำๆดูหน้าตานาน How to make basic soup อ๋อ basic อะไร basic soup เป็นซุปเบื้องต้นหรือซุปพื้นฐานพื้นฐานการทำซุปก็คือหัวเอาหัวหอมหรือเปล่ามาหั่นใส่หม้อที่อยู่บนเตาแก๊สและกลายเป็นซุป ชีวิตจริงน่าอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะหัวหอมกลายเป็นซุปได้เลยไม่ต้องมีน้ำไม่ต้องมีอย่างอื่นเลย spacebar ไป ready go อืมเออเดี๋ยวผมโอเคโอเคหัดหัดใช้ลูกศรปุ๊บ เอ้ยหัดลูกศรโอเคจึบอ่าเอาหั่นก่อนหั่นก่อนก่อนโทษโทษลืมลืมลืมโทษครับเชฟ โอเค ปุ๊บ อืมปึ๊บ มับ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  มับ ผมจะต้องจัดนิ้วไว้ให้พร้อมก่อน มับ มับ มับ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  โอ้ไม่นะ เออ ผมว่าข้างในผมถนัดกว่าว่ะท่านผู้ชมผมใช้อุ้ย ต้องชิปแล้ว ทำยากจังเลย มาไม่ถึงขนาดนี้ไง สมาธิสมาธิ โอ้แต่ข้างเดียวผมถนัดมากไม่ต้องบอกไม่ต้องห่วงเลย เอ่อปับมับมับ โอเค ร้อนๆเลยจ้ามับ มับ มับ โอเค อืม เอาล้างจานนั่นไงผมเก็บปัญหานี้เสร็จแล้วโอเคเพื่อนล้างจานก็ล้างจานมา เกมนี้เล่นคนเดียวยากจริงครับผมแนะนำหาเพื่อนเล่นนะครับ อ่า มันมีวิธีพุ่งหรือเปล่าวะผมเห็นภาคสองในวิธีพุ่งด้วยนี่ อ๋อโอเคโอเค alternate alternate นะครับนะก็จะได้วิธีพุ่งมา ปึ๊บก็จะเป็นเหมือนเดิมแล้วมั้งน่าจะวางเหมือนเดิมปึ๊บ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 อือหือไวปานวอกว่ะ โอเคคนหนึงต้องทำอาหารนะกับคนหนึงสับกับต้มไปเลยอีกคนหนึงก็ต้องเสิร์ฟกับล้างจาน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เร็ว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  โอเค เอ้ยคนเดียวมันก็พอเล่นไหวอยู่นะ ต้องสมาธิให้มั่นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเซ่ มาเซ่เออเริ่มเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว เออวิ่ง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 ปุ๊บ อ่า shift space bar นี่ เฮ้ยไม่โดนโหจะวางแบบเท่ๆกันโอเค โอ้ย เออ ยังไหวอยู่น้อง ตอนท้ายแล้วครับมา ไม่ทันเหรอโยมผมสุดได้แค่นี้ว่ะโอ้เล่นยากจริงเล่นยากจริงเล่นยากจริงเล่นเรื่องมือข้างเดียวด้วย มันไม่หนักอีกข้างนึงอ่ะฝึกก็ได้เท่านั้นอ่ะมันไม่หนัก เอ้าได้อยู่เจ็ดสิบเอ้ยเหลือได้สามดาวผ่าน yes new shelf ตุ๊กมานายไม่ดูเก่าเกมเท่าไหร่เลยเพื่อน ผมจะเล่นมือข้างเดียวผมจะค่อนข้างกว่า ไม่เอาฝึกเราคือเราเป็น MTB Gamer เราต้องเราต้องเก่งเว้ยเราต้องเก่งให้ได้เว้ยฝึกดีกว่าเราเนื้อใครเก่งตั้งแต่เริ่มเราเข้าใจไหมเดี๋ยวอะไรอะ กด T เพื่อ Open Controller T อ๋อ ไม่ใช้ทั้งสองฝั่งสิเออใช้แค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งดิ เออ มาผมจะเล่นด้วยสองข้างให้ได้มา ลองเช็คใหม่ดูเผื่อจะเก่งขึ้นบ้างมาเราจะเล่นบนนี้ผม test เกมให้ดูครับ test ดูนะครับนะว่าสองด่านให้ดูสองด่านนะเอ้ยต้องแบ่งฝั่งว่ะอย่างนี้ต้อง โอ้โห ทำไงอ่ะ กดกดอะไรปลา เอ้ยไม่ใช่ C X Z ผมลองกดมั่วๆกันนะ อัลติเนตก็พุ่งอ๋อต้อง ผมขอเริ่มเกมใหม่ครับผมรีรีก่อนรีก่อนรีก่อนโอเคทำไม่ได้ผมต้อง ultimate เอ่อกดปุ่ม alternate เพื่อพุ่งเท่านั้นครับ ถูกบังคับว่ะ เฮ้ย โอเค เออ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  alternate ฟุบโอเค โอเคหายสองมือหายได้มาปึ๊บ มาบมาบ เดทุ่ง โอเค อีกอันนึงก็คอยช่วยประคองแล้วกัน หลบไปเรื่อยๆเออปึ๊บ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 โอเค เอออีกอันนึงไว้ช่วยกับช่วยประคองแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย มาซิมาซิน้องอย่าเพิ่งน้อง มา มับ โอเคชิปมาก็จะได้เปลี่ยนให้ไว ไม่หาแล้วจผมต้องเล่นมือข้างเดียวผมถนัดกว่าข้างเดียวผมไวต่อประสาทมันมากกว่า อ่าเอามา โอเค เออ โอเค ชุบ เอ้ย เอ้ยเออ โอเคยังยังน้องยังก่อนไม่บอกให้น้องพักผ่อน แย่แล้ว ฟึบ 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 เอ้ยไม่ใช่นี่เอาเรียนฟึบ ชิฟมา ฟึบ โอ้ยเล่นยากมาก คิดถูกหรือเปล่าที่เปิดตำนานเนี่ย ต้องหาเพื่อนเล่นว่ะเกมนี้ไม่ไหวจริง ฝนก็ตกพรึมพรึม อะไรของเรา อยู่ก็ร้องเพลง เอาแล้วไงจานไม่ได้ล้าง โอ้โทษที่กดแรงครับผมอารมณ์ในเกมขอโทษด้วย อัลติเนต มันใช้แบบใช้ตายากไง dash เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนเฮ้ย ไม่ยอมแพ้หรอกนะ อ่าคนนี้เสิร์ฟล้างจานจบอีกคนนึงสับต้มจบ ผมควรจะแบ่งนี้ตั้งนานนะความจริงอะ อ่าปุ๊บ โอ้ย โอเค แปดสิบหกบาทผมทำสุดได้แค่นี้ โอ้โห ใช้ภาษาจับมือซ้ายสูงมาก ถามดาวมา yes โอเคนี่ได้สองด่านนะสำหรับคลิปนี้แล้วนะ ก็ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ผมต้องหาผู้เล่นหรอผมผมจะพยายามหาผู้เล่นให้ได้แล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ผมผมก็แค่มาแนะนำเกมให้ดูนะครับนะประมาณนี้ครับ แล้วถ้าใครชอบนะครับอยากให้มีเล่นต่อเนาะก็ไลค์ subscribe แชร์ให้เรียบร้อยครับผมไม่ต้องแชร์ก็ได้ผมขอแค่ไลค์กับ subscribe ให้ผมหน่อยนะจะเป็นการขอบคุณอย่างมากครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็ ผมบอกอีกครั้งนะว่าผมอะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบเอ็ดโมงกับไลฟ์ทุกวันศุกร์ตอนสองทุ่มนะครับนะแต่วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะผมลงให้วันอาทิตย์นะครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ see you next illusion goodbye.